สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้พาทุกคนมาชมภาพความคืบหน้าล่าสุด ของอีกหนึ่งโครงการพัฒนาอาคาร MixedUse ศูนย์การค้ายักษ์ใหญ่ โดยกลุ่มเซ็นทรัลพัฒนาหรือ CPN บนที่ดินขนาดประมาณ 48 ไร่ ตรงข้ามอดีตสวนสนุกแดนเนรมิตห่างจากเซ็นทรัลลาดพร้าวในปัจจุบันไปทางทิศเหนือแค่ไม่ถึงครึ่งกิโลเมตรเท่านั้น และแน่นอนว่าโครงการนี้ก็คือโครงการ The Central หรือที่ก่อนหน้านี้เคยเรียกกันอย่างไม่เป็นทางการว่าเซ็นทรัลพหลโยธินนั่นเองนะครับ โครงการนี้ก็มีมูลค่าการลงทุนสูงถึง 17,000 ล้านบาท เรียกว่าเป็นโครงการระดับหัวแถวของเซ็นทรัลเลยทีเดียว โดยภายในจะมีพื้นที่ร้านค้ารวมกว่า 152,000 ตารางเมตร เชื่อมต่อการเดินทางด้วยทางเดินสกายวอล์กสู่สถานีรถไฟฟ้าพหลโยธิน 24 และยังจะมีการก่อสร้างทางเชื่อมกับเซ็นทรัลลาดพร้าวอีกด้วยครับ รูปแบบของตัวโครงการในเบื้องต้นจะเป็นอาคารสูงประมาณ 9 ชั้น เป็น Mixed Use แบบครบวงจร คือมีครบทั้งห้างสรรพสินค้า พื้นที่สำนักงาน ที่พักอาศัยในรูปแบบคอนโดมิเนียม และไฮไลท์สำคัญคือจะมีร้านระดับ Flagship Store ของแบรนด์ดังที่ยังไม่เปิดเผยแบรนด์ มาเปิดเป็นสาขาแรกในประเทศไทยด้วยนะครับ จากภาพจำลองที่ได้มีการเปิดเผยออกมาตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เลย จะเห็นว่าตัวโครงการเขาก็ออกแบบโดยเน้นพื้นที่สีเขียวแบบจัดเต็มมาก โดยจะมีบรรยากาศแบบอาคารทันสมัยที่ผสมผสานเข้ากับสวนป่า มีต้นไม้ใหญ่เรียงรายเหมือนภูเขา พร้อมกำแพงน้ำตกจำลองด้านหน้าดูอลังการมากเลยทีเดียวครับ สถานะปัจจุบันตอนนี้ตัวโครงการก็ยังอยู่ระหว่างการเร่งก่อสร้างชั้นฐานราก ซึ่งหลังจากที่โผล่พ้นระดับดินแล้วก็จะเติบโตอย่างรวดเร็วเลย โดยแผนงานล่าสุด The Central แห่งนี้ก็มีกำหนดเปิดให้บริการในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปี 2569 หรืออีกแค่ราวๆปีกว่าๆเท่านั้น เป็นกรอบเวลาที่มีความท้าทายพอสมควรเลย ซึ่งถ้าเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ย โครงการนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใหญ่ที่เข้ามาพลิกโฉมย่านรัชโยธินต่อเนื่องห้าแยกลาดพร้าวไปอีกมหาศาลเลยจริงๆนะครับ ชมกันจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง Bangkok on Site เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ